เมื่อต้องพากฐินตรวจสุขภาพประจำปี แล้วคุณหมอแจ้งว่าต้องอดข้าวอดน้ำแปดชั่วโมงหมากินข้าวตรงเวลาแบบถินจะทนได้ยังไง
ไม่เห็นจะยากก็ตื่นมากินข้าวตอนตีสี่ครึ่งไปเลย
เช้าๆแบบนี้มันต้องเติมพลังด้วยเม็ดเม็ด Pawdy ค่ะ ไม่ว่าเวลาไหนๆกฐินก็พร้อมกินตลอดเลยค่ะ
โอ้ยจะไม่ได้กินอีกตั้งแปดชั่วโมง ถิงก็ต้องกินไว้ก่อนแหละ
กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ไปนอนต่อค่ะ ตื่นเช้ามาก็ทำหน้าสงสัยแบบนี้เลย
วันเสาร์ใครเขาพาหมาไปตรวจสุขภาพกันเขาต้องพาหมาไปเที่ยว
เรามาถึงโรงพยาบาลตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะ กฐินโวยวายหนักมากเพราะว่าหิวน้ำ น่าสงสารสุดๆเลยค่ะ ได้เวลาตรวจสุขภาพแล้วค่ะ หมอก็ฟังเสียงหัวใจแล้วก็ปอดของกฐิน โดยรวมถือว่าโอเค ตลกกฐินมากค่ะ ตอนคุณหมอตรวจฟัน มียิงฟันให้หมอด้วย ร่วมมือสุดๆ ตรวจฟันเสร็จเรียบร้อยก็ไปตรวจตาค่ะ คุณหมอบอกว่าตายังใสปิ๊งอยู่เลย แล้วก็มาตรวจปริมาณน้ำตาค่ะ ปริมาณน้ำตาของกฐินอยู่ที่ ยี่สิบสอง ถือว่าปกติ ตอนที่ใส่ที่ตรวจน่ารัก
โอ้โห มันใช่เวลาต้องมาชมว่าน่ารักหรือเปล่าเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตรวจเลือดค่ะน่าจะเป็นขั้นตอนที่กฐินกลัวมากที่สุด พอคุณหมอเจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยกฐินหายสั่นเลย พี่ผู้ช่วยยังแซวเลยว่าแบบโอ๊ยเจาะเลือดเสร็จแล้วหายสั่นเลยเหรอเนี่ย และขั้นตอนนี้ก็คือการตรวจฉี่ค่ะ ด้วยความที่กฐินฉี่ไปแล้วคุณหมอก็เลยสวนดึงฉี่ออกมาเอาไปตรวจค่ะ วันนี้กฐินถือว่าให้ความร่วมมือดีทุกอย่างเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเอ็กซเรย์ค่ะ วันนี้เอ็กซเรย์สีฟิล์มเลย ขั้นตอนนี้ละค่ะคุณหมอน่าจะปวดหัวหน่อย เพราะว่ากฐินไม่ชอบนอนหงายท้อง ผลเอ็กซเรย์ออกมาแล้วค่ะ สิ่งที่แม่โฟกัสอย่างแรกก็คือเรื่องปอดของกฐิน เพราะว่าเมื่อ ห้าหก เดือนที่แล้วปอดของกฐินมีฝ้าสีขาวค่ะ เนื่องจากกินน้ำเย็นแล้วก็สำลักน้ำบ่อย แต่ตอนนี้ปอดของกฐินโอเคแล้ว มาถึงเรื่องข้อสะโพกบ้างค่ะ คุณหมอบอกว่าข้อสะโพกของกฐินอยู่ในเบ้าสวยงามเลย ตรวจสุขภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างนี้ก็มารอผลเลือดจากคุณหมอค่ะ
นั่นไงคุณหมอคนสวยเอาผลเลือดมาแล้ว
ไปฟังผลเลือดกฐินพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่เป็นค่าเกี่ยวกับเรื่องอ่าค่าตับแล้วก็ทางเดินดีนะคะอ่าต่อไปเป็นพวกค่าไตนะคะค่าไตก็ดีนะคะก็คืออยู่ในช่วงที่ปกติ อันนี้เป็นผลฉี่นะคะอันนี้ก็คือของเขาปกติดีไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้มีเซลล์ลักษณะของเซลล์อักเสบหรือเซลล์เม็ดเลือดขาวอยู่ข้างในนะคะแล้วก็เลือดแดงของเขาปกตินะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ อันนี้ถือโอเคเลย
ผลเลือดดีแม่ก็ happy ค่ะ ใดๆคือกฐิน happy กว่า กลับมาถึงบ้านก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ขอกินเม็ดเม็ด Pawdy ก่อนเลย ด้วยความที่อดข้าวอดน้ำมาแปดชั่วโมงพ่อก็ spoil สุดๆเลยค่ะ
มื้อนี้ถิ่นขอ Pawdy สองช้อนพูนเลยนะ
เอาจริงผลเลือดกฐินดีงามขนาดนี้ก็ต้องยกความดีให้เม็ดเม็ด Pawdy นี่แหละค่ะ กฐินกินมาปีกว่าแล้วผลเลือดดีมากค่ะ
แบบนี้เราก็กินเม็ดเม็ด Pawdy ยาวๆไปเลยนะแม่นะงำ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 
โอ้ยกฐินมันอร่อยเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ฟินหูดีดอีกแล้วนะเราอ่ะ
เนี่ยเนี่ยแม่เขาก็ไม่รู้จะถ่ายกี่มุม มุมข้างหน้า มุมข้างหลัง มุมข้างๆ โอ้โห งงกับเขามากเลย เออ คือว่าเม็ดเม็ด Pawdy หมดชามแล้วอ่ะ ถินขอเพิ่มอีกได้ไหมอ่ะแม่ คลิปนี้ถินไปก่อนนะ บาย